นี่ครับบางทีรอบส่งเราก็จะไปประมาณเนี้ยครับเพราะว่าฝ่าจะทำอะไรเสร็จนะครับขนส่งเขาปิดประมาณ2 ทุ่มผมก็จะไป เร็วสุดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับถึงทุ่มครึ่ง พอดีทีเนี้ยขนส่งเขาก็จะยิงงานไม่ได้แล้วนะครับก็จะตัดอีกวันหนึ่งของพรุ่งนี้นี่ครับและนี่คือสิ่งที่ผมเจอนะครับ หลายๆคนในกลุ่มก็เริ่มบ่นกันแล้วนะฮะอันเนี้ยดีนะผมมารีบไปตามทันเลยได้กลับมา คือประมาณว่าพ่อค้าแม่ค้าที่แบบไปส่ง drop off ที่ขนส่งแล้วเขายังไม่ยิงให้อ่ะ ลูกค้ากดยกเลิกได้นะครับ ถ้าจะให้แนะนำก็ควรจะมีไลน์ของทางร้านค้าไว้นะครับถ้ามันไม่ตัดประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยรีบโทรไปรีบไปตามเขาดีกว่า เขาจะได้ช่วยเก็บไว้ให้เราโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูหน้ากากกันหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ <coughs> นี่เลยครับหน้ากากจากเกม Payday 2จะมีให้เลือกด้วยกัน4แบบนะครับแบบที่1ข้างหน้า ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับแบบที่2ด้านหลังครับ แบบที่3ด้านหลังครับ และแบบที่4ด้านหลังครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ชมนะครับเริ่มจากแบบแรกเลย แบบที่2ครับ ตัวงานมีขนาดใหญ่นะครับ แบบที่3ครับ <laughs> แบบที่4ครับ โอ้โห ตัวนี้ยาวที่สุดเลยนะครับตัวนี้ยาวที่สุดเลย นะฮะ โอเค ก็สำหรับใครที่คุ้นเคยหรือรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีก็สามารถจิ้มตะกร้าสั่งซื้อเข้าไปได้เลยนะครับครบแก๊งสวัสดีครับ